รายการฟิสิกส์สนุกสัปดาห์นี้ขอเสนอตอนจักรตึงหรรษาเฮ้ยไม่ใช่จักรยานหรรษาว่าแต่จะหรรษายังไงมาชมกันครับ
ใครรู้บ้างว่าอะไรที่เป็นหลักการฟิสิกส์ที่เกี่ยวข้องกับจักรยาน
บอสรู้ค่ะ
ครับผม
ต้องถูกแน่ๆที่นั่งจักรยา
ว่า ที่นั่งเหรอ
น เบรกหรือเปล่าคะ
เบรกเหรอ
หรือว่ากระดิ่งคะ
อืมยังไม่ใช่นะวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของล้อจักรยาน
ที่แท้ก็เรื่องล้อจักรยานนี่เองอาจารย์ปล่อยให้น้องๆเดากันซะเพลินเลยนะครับ
การทดลองแรกที่วันนี้เราจะมาทำอาจจะดูผาดโผนนิดหน่อยเดี๋ยวอาจารย์จะให้พวกเราทุกคนลองตั้งเหรียญ <laughs> จะให้ทุกคนนี่แหละตีลังกาตั้งเหรียญกันจะได้ผาดโผนกัน ล้อเล่นล้อเล่นไม่หรอกเดี๋ยวเราจะมาตั้งเหรียญกันแล้วเราจะมาดูซิว่ามันมีอะไรที่อยู่เบื้องหลังของการตั้งเหรียญนั้นโอเคนะมาเริ่มการทดลองกันเลย เดี๋ยวอาจารย์จะมีเหรียญซึ่งเราทุกคนก็เคยลองมาแล้วอาจารย์จะให้พวกเรา ลอง
ว้าย
ไม่มีอะไรเลยตั้งเหรียญให้อาจารย์หน่อยดูซิว่าสมาธิทุกคนจะดีแค่ไหน
ค่ะ
อ่าตั้งเหรียญให้ตั้งในแนวดิ่งแบบนี้ดูซิว่าใครทำได้
เอาละครับการทดลองแบบผาดโผนครั้งแรกของเรา การตั้งเหรียญ <laughs> เด็กๆแทบจะกลั้นหายใจกันเลยทีเดียว
เอาล่ะนั้นทุกคนจะเห็นได้ว่าเวลาอาจารย์บอกให้พวกเราทุกคนตั้งเหรียญเนี่ยไม่ง่ายเนาะต้องใช้สมาธิมากเลยเนาะ
ง่ายมากเลย
อื
ถ้าเหรียญนี้ง่าย
ม
ถ้าเหรียญ
อ่าแต่มีวิธีหนึ่งตั้งได้แน่นอนโดย อาจารย์ทำให้เหรียญมันหมุน
ตีแตก
นี่วิธีการก็คืออาจารย์ก็เอามือเนาะ หยับไว้ที่ขอบทั้งสองด้านของเหรียญเนาะ และอาจารย์ก็แค่บิดเพื่อให้เหรียญมันหมุนแล้วอาจารย์ก็ให้มันหมุนไปเลย
ว้าวเราสามารถทำให้เหรียญตั้งได้ง่ายๆไม่ต้องกลั้นหายใจได้ด้วยการหมุนเหรียญเท่านั้นเองครับ
เอานะเพราะฉะนั้นเราเห็นได้ว่าตอนนี้พอเราหมุนให้เหรียญมันปั่นเนาะมันจะตั้งได้ง่ายขึ้นแต่เดี๋ยวเราจะมีอุปกรณ์อื่นอีกที่ใช้หลักการของการหมุนเหมือนกันและทำให้มันทรงตัวได้ดีขึ้น
อาจารย์ครับได้แล้วครับ
เดี๋ยวมาดูกันเลย การทดลองต่อไปนะอาจารย์จะมาดูที่ลูกข่างโอเคนะ ลูกข่างเนี่ยถ้าเกิดอาจารย์ถามพวกเราว่าพวกเราช่วยตั้งลูกข่างให้อาจารย์หน่อย
ด้าน
คิดว่ามันจะอยู่ไหม
ไม่อยู่
ยังไงเอ่ย
มานี่ครับ นี่ครับ
<laughs> นั่นมันกาบัวครับ
แหมน้องบอสฉลาดล้ำโลกมากเลยนะครับนั่นเขาเรียกกลับด้านปะโถ
ไหนลองตั้งซิ
มันแหลม
เออมันแหลมใช่ไหมมันจะอยู่ไหมไหนลองตั้งให้อาจารย์ดูหน่อย
อืม น้องบอส ตั้งใจน่าดูเลยนะครับ
อันนี้ตั้งไม่ได้เป็น
มันแหลมโอเคเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าปลายมันแหลมมากๆเนี่ยมันก็จะตั้งลำบากคราวนี้ถ้าอาจารย์ใช้หลักการเดียวกันถ้าอาจารย์อยากให้ลูกข่างเนี่ยมันตั้งตรงๆอยู่ได้นานๆอาจารย์จะทำอย่างไร อาจารย์ก็ต้องลองให้มันหมุนดูอ่ะพวกเราทุกคนลองหมุนลูกข่างดูซิแล้วดูซิว่าพฤติกรรมมันเปลี่ยนไปยังไงบ้าง ทุกคนสังเกตอะไรไหม
มันหมุนได้
มันหมุนแต่ว่ามันก็ตั้งได้ด้วยเห็นไหมดูอย่างอันนี้ซิเป็นไง เนาะซึ่งสังเกตว่ามันอยู่ได้นานมากเลยเห็นไหม
ค่ะ
แล้วสิ่งหนึ่งที่เหมือนกับเหรียญเมื่อสักครู่ที่อาจารย์ทำให้ดูก็คือ
การหมุน
ถูกต้อง นั่นก็คือการหมุนนี่แหละช่วยให้การทรงตัวนั้นดีขึ้นนั่นเอง หลักการที่วันนี้อาจารย์อยากจะแทรกให้พวกเราทุกคนได้รู้จักกับภาษาทางฟิสิกส์มากขึ้นอีกหนึ่งคำก็คืออะไรก็ตามที่หมุนอยู่นี้จะมีสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมเชิงมุม
คืออะไรเหรอคะ
เป็นปริมาณที่ใช้อธิบายวัตถุอะไรก็ตามแต่ที่มีการหมุนอยู่เพราะฉะนั้นต่อไปนี้อะไรก็ตามที่หมุนอยู่เนี่ยจะมีสิ่งที่เรียกว่าโมเมนตัมเชิงมุมอยู่ แล้วผลของเจ้าตัวการที่มีโมเมนตัมเชิงมุมอยู่กับวัตถุนี่แหละจะเป็นตัวที่ช่วยอธิบายกลไกการทำงานของทุกอย่างที่หมุนและรวมไปถึงจักรตึงด้วยนั่นเอง
จักรยาน
จักรยานนั่นเอง
เด็กๆพอเข้าใจเรื่องโมเมนตัมเชิงมุมกันแล้วใช่ไหมครับงั้นเราไปหาอะไรที่มันผาดโผนกว่านี้ทดลองกันดีกว่าไปกันเลย
และตอนนี้เราก็อยู่กันที่
เปปเปอร์มินต์พาร์ค
เปปเปอร์มินต์ไบค์พาร์ค เราบอกว่าเราจะมาทำอะไรกันผาดโผนผาดโผนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
พวกเราผาดโผนกันแค่ไหนเนี่ยกับจักรยานเนี่ย
นี่ค่ะ
ไหนผาดโผน
ว่าทำเป็นครับ
ไหนครับบอสโอ้โหนี่ผาดโผนมากเลยเหรอไหนน้องออกัสเป็นไงผาดโผนไหม ฟิวฟิวแล้วเนี่ยนะ
ลีลาผาดโผนของน้องๆแต่ละคนเรียกได้ว่าน่าจดจำมากทีเดียว
เดี๋ยวดูของอาจารย์ดีกว่าว่าผาดโผนแค่ไหนดีไหมมาเลย
ว้าว เขาอยู่บนจักรยานแล้วจากนั้นเขาก็หมุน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 ไปอะค่ะอยู่บนจักรยานล้อเดียวพี่เขาทำแบบ หมุนตัวโดดขึ้น แล้วมานั่ง เก่งมากเลยชอบค่ะเท่มากเลยค่ะ
ขอต้อนรับพี่ตูนครับ
สวัสดี
สวัสดีครับพี่ตูนเป็นนักปั่น บี เอ็ม เอ็กซ์ ทีมชาตินะครับ
พี่ตูนฝึกนานไหมคะ
นานแล้วครับสิบเจ็ดปีแล้วครับ
พี่ตูนคะพี่ตูนฝึกทรงตัวยังไงเหรอคะ
ก็ต้องทำบ่อยๆครับทำให้มันชิน
เคยล้มไหมคะ
เคยครับ
พวกเราอยากจะเห็นฝีมือพี่ตูนเพิ่มอีกไหม
ยากค่ะ
อ่าโอเคงั้นพี่ตูนครับช่วยโชว์น้องๆอีกได้ไหมครับว่ามันจะมีท่าทางผาดโผนอะไรมากไปกว่านี้อีก
ได้ครับ ครับ
เชิญเลยครับ
แหมลีลาพี่ตูนเนี่ยสมแล้วที่เป็นถึงทีมชาติ
ก็คือต้องใช้การหมุนก่อนค่ะแล้วก็ปั่นจักรยานมาแล้วพี่เขาก็หมุนหมุนหมุนตัวแล้วก็ยกล้อขึ้น
หนูไม่รู้ว่าพี่เขาทำยังไง หนูก็ทำไม่ได้ด้วยค่ะ ชอบท่ากระโดด
หูเด็กๆดูสนใจกันใหญ่เชียว
ตอนที่เมื่อสักครู่เนี่ยเห็นพี่ตูนเขาโชว์ผาดโผนให้พวกเราสังเกตอะไรบ้างไหม
หนูเห็นการทรงตัวด้วยค่ะ
โอ้เป็นไงบ้างการทรงตัว
บอลนานมากเลยค่ะ
นานนะฝีมือ
เก่งมากค่ะ
บอล บอล
เก่งมาก
บอลบอลเห็นพี่เขาหมุนตัวด้วยด้วยกระโดดหมุนตัว
โอ้ เยี่ยมเลยนั่นแหละคือจำได้ไหมที่เราทำการทดลองกันในห้องเนาะ
ค่ะ
ทำได้ค่ะ
เวลาเราอยากจะทรงตัวเนี่ยถ้าเราอยากจะทรงตัวให้มันง่ายขึ้นเวลาเราหมุนมันเนี่ยมันจะทำให้การทรงตัวง่ายขึ้นซึ่งเราก็จะสังเกตพี่ตูนก็มีเทคนิคคล้ายๆกันเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าเมื่อใดก็ตามถ้ามันมีอะไรที่หมุนอยู่เนี่ยมันจะช่วยเรื่องของการทรงตัวให้ทำได้ง่ายขึ้น อ่าแล้วเราก็เห็นจากฝีมือพี่ตูนเลยเยี่ยมยอดไหม
เยี่ยมค่ะ
ขอเสียงปรบมือให้พี่ตูนอีกทีหนึ่งมาโอ้ขอบคุณพี่ตูนมากครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาแหละเห็นพี่ตูนโชว์ผาดโผนไปแล้ว ถึงเวลาของพวกเราแล้วสนใจอยากจะแข่งขันกันหรือเปล่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปแข่งกันเลยไป ถึงคิวพวกเราจะแข่งขันอย่างที่บอกกันแล้วเมื่อสักครู่ใช่ไหมพร้อมไหม
ค่ะพร้อมครับ
พร้อมค่ะ
ทุกคนเห็นเส้นสีเหลืองด้านหน้านี้ไหม
เห็นค่ะ
เห็นค่ะ
เอาอย่างนี้อาจารย์ ให้พวกเราวิ่งรอบแรกนี้โดยกติกาคือ ต้องพยายามทรงตัวให้อยู่บนเส้นสีเหลืองนี้ไปตลอดจนถึงเส้นชัยตรงนู้นเห็นไหม
ค่ะ
ต้องให้ปั่นแต่พยายามให้ปั่นให้ล้ออยู่บนเส้นสีเหลืองไปจนถึงเส้นชัยโอเคไหมโดยเราจะไปทีละคนโอเคเนาะเอาแหละเริ่มต้นจากน้องไอรีนก่อนคีย์ที่สำคัญก็คือต้องอยู่บนเส้นสีเหลืองตลอดเวลานะ
ครับ ต้องตรง ค่ะ
อ่ะโอเคน้องไอรีนพร้อม
พร้อมค่ะ
พร้อมนะ ไป
ได้แข่งปั่นจักรยานค่ะให้ตรงเส้นทำบางทีก็ได้บางทีก็ไม่ได้ค่ะ
น้องไอรีนถือว่าทรงตัวใช้ได้เลยนะครับ
โอเค เอาเลยคนต่อไปน้องออกัสพร้อมไปเลย
พอได้ค่ะอยู่ในคือตอนแรกอยู่ในเส้นแล้วก็เฉเลยค่ะ
เออน้องออกัสครับเขาให้ปั่นอยู่บนเส้นนะครับ
น้องบอสพร้อมยัง
พร้อมแล้วครับ
ไป
วันนี้เราได้แข่งปั่นจักรยานให้ตรงเส้นครับ ปั่นแบบนี้เลยครับ
จะไม่ให้ขับตรงอย่างนั้นได้ยังไงล่ะมีสักตั้งสี่ล้อขนาดนั้นใช่ไหมล่ะบอส
เมื่อสักครู่เราวิ่งมาแล้วนะอันนี้เป็นถือว่าเป็นการ warm up อ่าอันนี้กติกาที่แท้จริงของเรามีดังต่อไปนี้กติกาคือพยายามให้ไปถึงเส้นชัยให้ช้าที่สุด
ฮะ
แต่ว่าต้องอยู่ในเส้นสีเหลืองนะคะ
ช้าที่สุดแต่ล้อต้องอยู่บนเส้นสีเหลือง
แต่แต่ว่าหนูเดินอย่างนี้ได้ไหมคะ
ห้ามเอาขาแตะพื้นอ่า
เด็ดขาด
เพราะฉะนั้นกติกาของอาจารย์ก็คือทรงตัวอยู่บนจักรยานโอเคเนาะให้อยู่ตามเส้นสีเหลืองนี้ไปจนถึงเส้นชัยโดยใช้เวลาให้ได้มากที่สุด พร้อมไหมเอ่ย
พร้อม
เริ่มต้นที่น้องไอรีนเหมือนเดิมนะน้องไอรีนพร้อมนะ
พร้อมค่ะ
ถ้าพร้อมแล้วไป
ปั่นช้าจะทรงตัวไม่ค่อยได้ค่ะที่ปั่นเร็วแล้วทรงตัวได้เพราะว่าเวลาเราเร็วๆอะค่ะเราจะมีกำลังในการอยู่ทรงตัวได้อยู่บนเส้น
ดูจากสีหน้าของน้องไอรีนแล้วตั้งใจมากๆเลยนะครับเนี่ยแต่ล้อก็ยังสายไปสายมาไม่ตรงเส้นสักทีเดียว
น้องออกัสพร้อมนะครับ ถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลย
พร้อม
ยากมากๆเลยค่ะเพราะว่าต้องทำให้ช้าด้วยแล้วก็อยู่ในเส้นด้วย เราก็เลยจะเห็นว่าถ้าสมมติมันช้าเนี่ยเราก็ไม่สามารถทรงตัวได้เพราะว่ามันหมุนช้าค่ะก็ต้องหมุนเร็วๆค่ะ
น้องออกัสนี่ก็สายไปสายมาไม่แพ้กันเลยนะครับการปั่นช้าๆนี่มันยากจริงๆเลย
น้องบอสพร้อมนะครับ
พร้อมครับ
พร้อมแล้วไป โอ้โห อันนี้ทรงตัวได้เป็นชั่วโมงเลยครับ
น้องบอสนี่เรียกว่าถ้าปั่นแบบไม่ตรงเส้นน่าจะยากกว่านะครับแต่จากสีหน้าน้องบอสแล้วเนี่ยตั้งอกตั้งใจน่าดูเลยครับ
สาเหตุที่อาจารย์ให้พวกเราเนี่ยลองแข่งขันกันปั่นช้าเนี่ยเพื่อจะแสดงให้เห็นว่าเวลาเราอยากจะทรงตัวเนี่ยตอนที่เราเคลื่อนตัวช้าๆเนี่ยมันทรงตัวยากหรือง่าย
ยากค่ะ
ยากเนาะแต่เราทำการทดลองในห้องกันมาแล้วใช่ไหมว่าถ้าอยากจะทรงตัวง่ายๆเราต้องมีอะไรที่มันหมุนอยู่จริงไหมนั่นก็เลยเป็นสาเหตุที่เวลาเราปั่นจักรยานเร็วขึ้นเนี่ยเราจะสังเกตว่าเราจะทรงตัวได้ง่ายขึ้นนั่นเอง
หมุน
ค่ะ
เท่านั้นยังไม่พออาจารย์ยังมีของเล่นมาให้พวกเราดูให้เห็นถึงผลของการหมุนแล้วทำให้การทรงตัวมันง่ายขึ้นอีก
คืออะไรเหรอคะ
สนใจไหม
สนใจค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์เอามาให้ดูเลยมาพวกเรามาดูกัน
เจ้าของเล่นที่อาจารย์ถืออยู่เนี้ยมันคืออะไรนะ
อันนี้ เป็นของเล่นจริงๆมันเป็นทั้งของเล่นและเป็นทั้งอุปกรณ์จริงๆเนาะเราเรียกว่าไจโรสโคป และจะเห็นได้ว่าถ้าเกิดอาจารย์ลองกันแบบง่ายๆเหมือนเดิมที่เราเคยทำมาถ้าอาจารย์อยากจะตั้งอันนี้คิดว่าจะอยู่ไหม
ว่าแต่เจ้าไจโรสโคปมันเล่นยังไงล่ะครับอาจารย์แล้วมันจะตั้งได้จริงเหรอครับเนี่ย
ไม่อยู่
ไม่มีทางนะ ไม่มีทางเนาะ
ค่ะ
คราวนี้สิ่งที่อาจารย์สามารถทำได้ก็คืออาจารย์จะทำให้ใจกลางของมันนี่หมุนโดยเรามีนี่ตัวช่วยนิดนึงนะคล้ายๆกับที่เราเล่นลูกข่างจำได้เนาะ
ค่ะ
โอเคแต่คราวนี้มันจะเห็นชัดเจนมากขึ้นเพราะฉะนั้นอาจารย์จะลองปั่นมานะ นี่นะแล้วคราวนี้อาจารย์จะลองตั้งเหมือนเดิม
โอ้อันนี้นิ่งมาก
อ่า
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
แล้วสิ่งที่เราจะสามารถทำให้เห็นได้ชัดมากกว่าเดิมคือถ้าอาจารย์เอามาวางบนนิ้ว
เฮ้ย
อ่ะไหนไอรีนลองเอานิ้วชี้ตั้งขึ้นมา เอาแล้วนะ
คือปกติถ้าเราไม่หมุนนะมันไม่สามารถตั้งตรงได้ค่ะมันจะเอนล้มลงมาแต่ว่าพอมีการหมุนเนี่ยจะทำให้ทรงตัวดีขึ้นก็เลยอยู่ได้แต่ว่าพอความหมุนช้าลงก็จะล้มค่ะ
นี่แหละเราเรียกอุปกรณ์นี้ว่าไจโรสโคปอ่าและสิ่งที่มันกำลังหมุนอยู่นี่แหละทำให้เราสามารถทรงตัวได้ง่ายขึ้น
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
พอช่วงท้ายๆเนี่ยตอนที่มันเริ่มช้าลงเนี่ยจะเห็นว่านั่นก็คือคล้ายๆกับตอนที่เราพยายามจะทรงตัวอยู่ในจักรยานโดยที่ไม่มีอะไรหมุนเลยเนี่ยมันจะเริ่มทรงตัวได้ยากขึ้นเพราะฉะนั้นมันก็จะกลับไปเหมือนกับตอนที่เราพยายามจะตั้งลูกข่างตอนที่มันไม่มีอะไรหมุนมันก็จะล้มง่ายขึ้นนั่นเองเอาล่ะเนี่ยพอเราเห็นกับอุปกรณ์ที่เราเรียกว่าไจโรสโคปกันแล้วเนาะเดี๋ยวเราไปลองทำอะไรกับที่ใกล้เคียงกับที่เราปั่นกันมาดีไหมเผื่อที่น้องๆทางบ้านเขาจะได้อาจจะไปลองดูด้วยคราวนี้เราจะเห็นกันเต็มๆเลยเนาะอ่ะไปดูกันเลย
ไปเลย
โอ้ ใหญ่จัง
จักรตึงใหญ่จัง
จักรตึงอันนี้อาจารย์เอามาแค่ล้อนะแล้วจะเห็นได้ว่าสังเกตว่า ลักษณะของไอ้เจ้า เครื่องเล่นแล้วเนาะที่เรากำลังจะทำตอนนี้ไม่ยากเลยน้องๆทางบ้านสามารถเอาไปลองทำได้นะครับโดยบอกคุณพ่อคุณแม่ลองถอดล้อออกมาล้อจักรยานเนาะแล้วลองเอามาผูกเชือกแล้วเราลองแขวนอะไรไว้ที่มั่นคงมั่นคงนิดนึงนะแต่สิ่งที่อาจารย์อยากจะถามพวกเราทุกคนก่อนเลยพวกเราทุกคนลองดู ถ้าสมมตินะสมมติอาจารย์ตั้งให้ล้อมันอยู่ตรงตรงนี้
หลบก่อนเร็ว
อ่าลองหลบหลบก่อนนะ แล้วถ้าเกิดอาจารย์ปล่อยมือทุกคนเดาได้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแน่ๆเลยใช่ไหม
ก็
มันก็ต้องหล่นอย่างนี้เนาะ แต่เมื่อสักครู่เนี่ยเราได้เห็นแล้วว่าเมื่อใดก็ตามที่มันมีอะไรหมุนอยู่ มันจะทรงตัวได้เนาะ
ค่ะ
สิ่งที่อาจารย์จะลองทำก็คือคำถามคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าอาจารย์หมุนวงล้อนี้และอาจารย์ก็ปล่อยมือ
เอาละสิครับล้อมันใหญ่ซะด้วยคราวนี้จะเกิดอะไรขึ้นกันนะ
มันจะตั้งไหม
ตั้ง
คิดว่ามันจะตั้งอยู่เหรอ
อยู่
ลองดูกันเลยไหมแต่ว่า
แต่ว่า ไม่แน่ใจอะค่ะ
ไม่แน่เนาะเอาล่ะงั้นเดี๋ยวเราจะมาลองกันดูเลยนะว่าดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้นอ่ะพวกเราทุกคนเดี๋ยวเราจะถือไว้ตรงนี้เนาะพวกเราทุกคนค่อยๆปั่นตรงนี้ให้มันเร็วขึ้นเร็วขึ้น
ไม่แน่ครับ
แต่จะปล่อยนะถอยนิดนึง
ถอยถอย
มันจะหล่นไหม มันจะหล่นไหม
ไม่หล่นไม่หล่น
ไม่หล่นโอ้
จะหล่นหรือไม่หล่น เด็กๆทางบ้านคิดว่าจะเป็นยังไงครับ
เอ
ก็เหมือนจักรยานที่เราหมุน
ถูกต้องแต่สังเกตว่าอันนี้ลอยอยู่ในอากาศได้เนาะและสังเกตว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือล้อเนี่ยมันจะค่อยๆหมุนไปรอบๆแต่มันจะไม่หล่นลงมาเหมือนกับตอนที่มันไม่หมุนอ่าแต่ต้องสังเกตนะว่าอันนี้ไม่เหมือนล้อจักรยานจริงๆของเราเนาะเพราะตัวจักรยานจริงเนี่ยจะมีโครงยึดเอาไว้มั่นคงเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่นี่อาจารย์แค่เกี่ยวมันเอาไว้ที่ปลายด้านหนึ่งของล้อเท่านั้นเอง
จับ จับไม่ไม่ให้มันหล่น
อ่าได้เดี๋ยวเราเริ่มเนี่ยพอมันเริ่มสังเกตนะพอมันเริ่มหมุนช้าลงมันก็สังเกตถ้าเราปล่อยมือทุกคนปล่อยมือ
มันจะเริ่มเป็นแบบนี้
มันก็ต้อง อ่ามันก็วางตัวในแนวนอน
มันจะไม่เป็นแบบเดิม
ถูกต้อง
ครับ
ลองอีกรอบไหมคะ
ได้จ้ะอ่าเรามาลองกันอีกรอบนะอ่าเดี๋ยวอาจารย์จับถือตรงนี้ไว้ให้ละกัน มาทีเดียวหนึ่งปืดหนึ่งสองสาม
มาหนึ่งสองสาม
ปล่อยแล้วนะ
โอ้เร็วมาก
อยู่ไหมอ่า
โอ้อยู่ระวังระวัง เย้
โอเค
เย้
และโอ้โห ไม่หล่นนะครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นจะเห็นว่าพอมันเริ่มหมุนช้าลงสังเกตไหมมันก็จะเริ่มค่อยๆค่อยๆเอนลงเข้าสู่แนวราบเหมือนที่มันควรจะเป็นตอนที่ไม่หมุนเนาะ
ค่อยเอง งั้นเอาให้มันจบไปเลยดีกว่าจะได้เห็นทางบ้าน
ได้งั้นเดี๋ยวเราลองลองเฝ้าสังเกตดู
แหมน้องๆสนใจกันใหญ่เลยนะครับ ที่แท้มันก็คือหลักการเดียวกับเจ้าตัวไจโรสโคปนั่นเองครับน้องๆ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจะสรุปให้ฟังนะครับเด็กๆ ตอนที่ล้อจักรยานอยู่นิ่งๆ โมเมนตัมเชิงมุมจะเท่ากับศูนย์ และเมื่อล้อจักรยานเริ่มหมุน จะทำให้เกิดโมเมนตัมเชิงมุม และเมื่อล้อหมุนเร็วขึ้น โมเมนตัมเชิงมุมก็จะมากขึ้นตามไปด้วย เช่นเดียวกันกับการปั่นจักรยาน ถ้ายังไม่ปั่นจักรยาน โมเมนตัมเชิงมุมจะเท่ากับศูนย์ เมื่อเราปั่นเร็วขึ้น โมเมนตัมเชิงมุมจะมากขึ้น พวกเราจึงสามารถทรงตัวบนจักรยานได้นั่นเองครับน้องๆ
วันนี้ก็ได้ทำรู้เรียนเรียนรู้เกี่ยวกับจักรยาน หรือจะเป็นล้อจักรยานที่ผูกกับกิ่งไม้แล้วก็หมุนหมุนทำให้มันตั้งขึ้นได้
ได้รู้เรื่องเกี่ยวกับการหมุนการทรงตัว ถ้าเราไม่ได้หมุนแรงๆมากมันจะทรงตัวไม่ได้ แต่ถ้าเราหมุนเร็วๆมันก็จะทรงตัวได้
ล้อจักรยานก็คล้ายๆไจโรสโคปค่ะ แต่อันนี้คือมันจะเป็นใหญ่กว่า แล้วเราจะจับตั้งใช่ไหมคะ แล้วก็หมุนค่ะ แล้วก็ลองปล่อยดูมันก็ยังตั้งได้ค่ะ เพราะว่ามันหมุน สรุปแล้วก็คือการหมุนทำให้ทรงตัวง่ายขึ้นค่ะ เพราะว่าถ้าไม่มีการหมุนก็ไม่สามารถทรงตัวได้ดีมากค่ะ
เอาละครับพวกเราวันนี้เป็นไงบ้างได้เรียนรู้อะไรกันเยอะแยะไหม
เยอะค่ะ
ได้เรียนรู้เรื่องการหมุน
การทรงตัวค่ะ
การทรงตัวด้วย อาจารย์อยากจะถามพวกเราว่าเอ๊ะพวกเราเนี่ยพอเราได้เรียนรู้เรื่องเกี่ยวกับการทรงตัวการหมุนอะไรต่างๆแล้วพวกเราคิดว่าไอ้หลักการเนี่ยเราเห็นในชีวิตประจำวันของเราที่ไหนบ้างไหม
เห็นครับ
อ่าอะไรบ้างครับน้องบอส
เห็นในชีวิตประจำวันอย่างเช่นเราจะปั่นจักรยานไปซื้อข้าว
อ่าแน่นอนอันนี้ดีมากครับผม
เวลาพ่อเราเอ่อขี่รถยนต์ออกไปข้างนอกค่ะ
ครับก็คืออาจารย์อยากจะให้พวกเราสังเกตรอบๆว่าจริงๆแล้วเนี่ยอะไรก็ตามที่กำลังหมุนอยู่เนาะกำลังหมุนอยู่เนี่ยมันจะช่วยให้เราสามารถทรงตัวได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นจะว่าไปแล้วถ้าเราสังเกตอย่างเช่นตอนที่เราเห็นเขาแข่งจักรยานยนต์แล้วเวลาเขาเอียงตัวเห็นไหม
ค่ะ
นั่นแสดงว่าเขา เร็วมากเลยแล้วเขาสามารถทรงตัวได้นั่นแหละ เดี๋ยวอาจารย์จะสรุปอีกทีหนึ่งเนาะที่เราคุยกันมาเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราสังเกตได้วันนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเลียนแบบสิ่งที่เราเพิ่งเห็นตอนที่เราทำการทดลองตรงล้อจักรยานจำได้เนาะนั้นสมมุติว่าอาจารย์ปั่นให้เจ้าตัวนี้มันหมุนอาจารย์ต้องปั่นทีนึง เอาล่ะแล้วคราวนี้อาจารย์ก็จะให้มันวางตัวอยู่ในแนวราบนี้เนาะเราก็รู้แล้วตอนนี้เราเข้าใจแล้วมันไม่หล่นแน่ๆมันก็จะหมุนไปรอบๆแค่นั้นเองเนาะก็คือคีย์ของเราก็คือต่อไปนี้เมื่อใดก็ตามที่เรามีอะไรหมุนอยู่เนี่ย
ค่ะ
สิ่งที่เกิดขึ้นคือเมื่อมีแรงจากภายนอกมากระทำเนี่ยมันจะไม่ทำให้มันตกลงไปง่ายๆต่อไปแต่มันจะทำให้ไอ้เจ้าตัวที่หมุนอยู่เนี่ย
สามารถทรงตัวไว้ มันสามารถทรงตัวได้
ทรงตัวได้แล้วมันแค่เปลี่ยนทิศทางไปเฉยๆ
ค่ะ
ครับผมบอส
อาจารย์ครับแล้วทำไมแรงดันถึงทำให้มันตั้งอยู่ล่ะ
ตัวที่ทำให้ตั้งเนี่ยไม่ใช่แรงดันครับแต่สิ่งที่ทำให้มันตั้งเนี่ยเรามีชื่อเรียกว่าโมเมนตัมเชิงมุม และสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อมี อิทธิพลภายนอกอะไรมากระทำเนี่ย
อื ม
ตัวโมเมนตัมเชิงมุมตัวนี้นี่แหละจะเกิดการเปลี่ยนทิศทางมันก็เลยไม่ตกลงไปเหมือนกับของที่ตกลงไปตามแรงโน้มถ่วงทั่วๆไป
อื มค่ะ
โอเคเนาะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเขาใช้หลักการนี้ในที่อื่นอีก
ยังไงเหรอคะ
อืม
นั้นถ้าพวกเราทุกคนสังเกตมือถือเราสังเกตไหมมือถือรุ่นใหม่ๆนี้สามารถรู้ทิศทางการเปลี่ยน การขยับมือถือว่าเอียงหน้าเอียงหลังเอียงซ้ายเอียงขวา
อืมค่ะ
ก็อาศัยหลักการที่เราเรียกว่าไจโรสโคปนี้ด้วยเช่นเดียวกัน
อ๋อมันก็เอียงไปเอียงมาเพราะในเทคโนโลยีมันทำให้รู้
อ่า ใช่เพราะเราจะสามารถยึดแนว การหมุนของมันเป็นแนวได้
อืม
ว่าเราจะเอาเนี่ยเป็นหลักเนาะแล้วถ้าเกิดมันเอียงไปมากจะหรือน้อยไปกว่านี้มันก็จะสามารถรู้ว่ามันเอียงไปทางด้านไหนเป็นต้นและเท่านั้นยังไม่พอก็ยังใช้ในเรื่องของการนำทางด้วย
อืม
อย่างเช่นในเรือเดินสมุทรหรือในเครื่องบินก็ใช้หลักการของไจโรสโคป
อื มค่ะ
เขาใช้ทิศทางเหรอคะในการบอก
เหมือนกัน ใช่เน้นที่ทิศทางเลยใช่แล้วนำทางใช่เลยเพื่อจะได้สามารถเซตทิศทางที่เราจะไปได้และด้วยความที่เราจะเห็นว่ามันพยายามเวลามันพยายามจะชี้ไปทางไหนมันก็จะชี้อยู่อย่างนั้นเงี้ยเราก็สามารถใช้ตรงนั้นเป็นหลักได้แล้วเราก็จะรู้ว่าเราควรจะเดินไปทางไหน
นำทางเหรอคะ อืม ได้ อืมคล้ายๆเข็ม
เข็มทิศคล้ายๆเข็มทิศ
เข็มทิศเข็มทิศ
แล้วแล้วถ้าทำไมมันถึงได้เอียงไปทางนั้นทางเดียวอะคะ
ใช่จ้ะ เพราะว่าเราเนี่ยเริ่มต้นคือสังเกตว่าเวลาเราจะทำอะไรเราต้องปั่นให้มันหมุนก่อนเนาะ
ใช่
ใช่
พอมันหมุนเมื่อไหร่ปั๊บเนี่ยมันก็จะมีปริมาณที่อาจารย์เกริ่นชื่อไว้ว่าโมเมนตัมเชิงมุมนี่แหละ
ค่ะ
อืมค่ะ
มันก็จะชี้อยู่อย่างนั้นเนี่ยและตราบใดที่เราไม่ไปยุ่งอะไรกับมันเนี่ยมันก็จะชี้อยู่ทางนั้นไปเรื่อยๆนั่นเอง
แล้วเราจะทำยังไงให้มันไม่หมุนแต่ตั้งได้
ก็จะตั้งลำบากเหมือนกับตอนที่เราพยายามจะตั้งเหรียญอ่าสังเกตนะตอนที่เราจะตั้งเหรียญเนี่ยโอ้เราต้องใช้ความพยายามเนาะต้องโหสมาธิต้องมาแล้วปล่อยมืออ่ะหล่นอย่างเงี้ยมันจะยาก
ตั้งเหรียญ
โอเคไหม
ค่ะ
ก็หวังว่าวันนี้พวกเราทุกคนคงได้เรียนรู้นะแล้วก็ได้สนุกสนานกับการทดลองการแข่งขันเกี่ยวกับจักรยานหรรษานะครับรวมถึงน้องๆทางบ้านด้วยแต่แน่นอนครับความสนุกของเรายังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้เราจะกลับมาเรียนรู้เรื่องที่อยู่รอบๆตัวเรากันอีกในรายการ
ค่ะ
ฟิสิกส์สนุก
ครั้งต่อไปครับสำหรับวันนี้หมดเวลาลงแล้วสวัสดีคร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ับ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย